โรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์เขากบวิวรณ์สุขวิทยา เดิมชื่อโรงเรียนเขากบวิวรณ์สุขวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 185 ถนนมาตุลี ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เริ่มจากท่านขุนวิวรณ์สุขวิทยา ได้ดำเนินการจัดหาที่ดิน ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุบริเวณเชิงเขากบ เนื้อที่ 17 ไร่ 2 งาน 2 ตารางวา ดำเนินการก่อสร้างโรงเรียนขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2497 โดยคณะท่านหลวงเชิดวุฒากาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้น มาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2497 เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 8 ห้องเรียน ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์เขากบวิวรณ์สุขวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 อยู่ในกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายที่ 4 ปากน้ำโพ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 1,590 คน บุคลากรครูจำนวน 68 คน บุคลากรทางการศึกษาอื่นจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 12 คน ผู้บริหารปัจจุบันคือ นายวิสิทธิ์ สิริวัฒพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 3 ท่าน ได้แก่ นายสมศักดิ์ ศรีเจริญวนกิจ นางวารุณี สุขสุวานนท์ นายเมธี วงศ์ครุฑ อักษรย่อนามโรงเรียน อ.ขก. ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาปสิทธิมาวหติ ปัญญาย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จ คำขวัญของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำสู่สากล เอกลักษณ์ สนามสร้างปัญญา เครื่องปั้นดินเผาประดับสวยด้วยผ้าไทย เกริกไกรด้านดนตรี อัตลักษณ์ ยิ้มใส ไหว้สวย ทุกคนออม พร้อมกล้าแสดงออก สีประจำโรงเรียน สีส้มดำ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นแคแสด ผู้มีอุปการะคุณของโรงเรียน ขุนวิวรณ์และนางวิวรณ์สุขวิทยา นายถาวร นางสำเนา นิโรธ มูลนิธิบุญเรือนสุขุมารพันธ์ ดร.พิญโย นิโรธ นายจิตตะเกษม นิโรธธนรัตน์ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลพระราชทานในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2557 เป็นโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา 2561 เป็นโรงเรียนที่สนับสนุนการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 20 นครสวรรค์พระบดีเกม เป็นโรงเรียนที่ได้รับรองการจัดตั้งชมรมวัฒนธรรมไทยในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2563 จากสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ได้รับรางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยมประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ในการประเมินเพื่อพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษาที่ปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัดนครสวรรค์ ด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย เป็นโรงเรียนต้นแบบสนามเด็กเล่นตามหลักการพัฒนาสมอง BBL เล่นตามรอยพยุคลบาท เป็นโรงเรียนในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรมระดับประเทศ ในโครงการประกวดโรงเรียนและนักเรียนดีเด่นด้านคุณธรรมและจริยธรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด ประเภทลูกเสือเนตรนารีสำรอง ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับจังหวัด ประเภทเนตรนารีสามัญ ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 67 ปีการศึกษา 2560 ณ ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 68 ปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันระดับชั้นปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดสุโขทัย
เชิงสิครินทร์ถิ่นต้นเจ้าพระยา อยู่แดนฟ้าฟ้าประทานสราญรื่น แหล่งศึกษาสง่างามยั่งยืน สดชื่นชื่นชมสมฤทัย อนุบาลเมืองนครสวรร สถาบันการศึกษา